อ่าวันนี้ วันพุธนะฮะพุธ ที่สิบแปด หกสามนะฮะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งงานหนึ่งเคสนะมาแนะนำกันนะ มาแชร์ความรู้กันนะกับงานซ่อมบำรุงรถยนต์ ของ Toyota Prius นะฮะ Prius ปี สองพันสิบ นะฮะคันนี้มาด้วยอาการสั่น เครื่องสั่นแต่เกียร์ไม่ไปนี่เป็นรถ Hibird นะครับผม อ่า แต่ก่อนที่เราจะไป ซ่อมกันนะไปดูว่าอู่ของเราทำอะไรมั่งนะ อู่ของเราอยู่ถนน เลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับผม อ่าบริการ ซ่อมบำรุงรถยนต์นะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวซ่อมเกียร์ซ่อมเครื่องยนต์ทุกอย่างฮะ จำหน่ายแบตเตอรี่ครับ อยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะฮะจำไว้ให้ดีถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ก่อนแยกประเสริฐอิสลามนะครับผม อ่าเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ ห้า หก หก หนึ่งนะครับ นะเราจะพาไปดูนะว่าโตโยต้าพีอุส คันนี้อาการมาคือ เครื่องสั่น ขับไม่ไปแล้วนะฮะสั่นเป็นเจ้าเข้าแล้วนะครับ อ่าเนี่ยเป็น โตโยต้าพีอุส ปี สองพันสิบฮะอาการมาคือ เครื่องยนต์เคกมีเสียงดังนะ เนี่ยฮะชัดเจนเลยนะคันนี้ เครื่องเดินไม่เต็มสูบนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง Hibird นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแก้ไขอาการกัน ก่อนที่เราจะแก้ไขอาการกันเราต้องไปดูโค้ดเขาเป็นที่อะไรนะครับ ก่อนจะซ่อมนะครับต้องเช็คโค้ด ใช้เครื่องมือสแกนเนอร์ก่อนครับ อ่า <coughs> ก่อนที่เราจะซ่อมนะฮะ ไม่ได้มั่วนะฮะเราก็ต้องใช้สแกนเนอร์เข้ามาสแกน หานะว่ารถเป็นที่อะไรนะตอนนี้เป็นโตโยต้าใช่ไหมครับ อ่าโตโยต้าผลิตในเอเชียก็ไปที่เอเชียนะครับ แล้วก็หาโตโยต้าโตโยต้านะครับ กดเข้าไปครับ ทีนึง กดโอเค ตอนนี้เครื่องก็ สแกนหาฮะส่วนมากเป็น โอ บี ดี ทู สิบหก พินนะฮะ ที่ใช้ก็คือ สิบหก พิน เครื่องก็จะสแกนหาก่อนนะครับก่อนที่เราจะซ่อม เพื่อเป็นแนวทางหรือเป็น guideline ของเรานะครับ อ่า มอเตอร์ นี่ดูปีนะดูปี สองพันสิบ นะฮะ อ่า เออ ซึ่งเนี่ยมันก็จะฟ้องขึ้นมาเลยว่า ปี สองพันสิบ รหัสเครื่องอะไรตรงหมดนะครับ เรากดตกลงครับ ตกลง ไป รอก่อนนะครับ เครื่องกำลังค้นหาอยู่ เราไม่ได้มั่วนะเราซ่อม ด้วยหลักการและทฤษฎีนะครับ เนี่ย power change อ่าตอนนี้เป็นปัญหาที่เครื่องยนต์เราก็ต้องไปที่ engine นะครับ ตกลง มีอะไร จะได้รู้กันแล้วครับ ทำไมเครื่องถึงสั่น ขับแล้วเขย่า รถวิ่งไม่ไปนะแล้วก็ ไปอ่านโค้ดก่อนเลย list for code นะครับ อ่านโค้ดเลย ตึงนี่ฮะขึ้นมาเพียบเลยนะฮะอันนี้เพียบเลยครับ นี่นะฮะ อ่า เป็นคอยสูบที่สองสูบที่สามสูบที่สี่นะ เสื่อมมีปัญหานี่เสียสามตัวเลยฮะลูกค้าเพิ่งไปเปลี่ยนมาหนึ่งตัวนะ เพิ่งไปเปลี่ยนมาแต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ เราก็ อ่าพูดง่ายๆเลยมันฟ้องมาเป็นคอยเราก็จะเปลี่ยนคอยก่อนเลย อ่าเบื้องต้นนะแล้วก็มาดูค่าสุดกันอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้เครื่องมันเดินไม่ได้แล้วนะเดินไม่เต็มสูบเลยพูดง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะซ่อมก่อน เปลี่ยนคอยก่อนสามตัวนะแล้วก็ ทดสอบดูว่ารถจะนิ่งไหมตามที่เครื่องฟ้องนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะอู่แง้เจริญนั้นจะมาถามสอบถามปัญหานะถึงลูกค้านะที่มาซ่อมรถกับเรา อ่าว่าอาการก่อนมาเนี่ยเป็นยังไงนะลองลองถามดูครับ
ก็ก่อนมาก็รถกระตุกนะเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับนะแล้วก็ก็เลยเอามาให้ช่างเขาดู
ครับ ครับ
นะก็สรุปว่าเอ่อ คอยร้อนคอยจุดระเบิดนะเสีย
คอยจุดระเบิดเสียนะครับหลังจากที่เราเช็คเนาะ
นะ ใช่
อ่า ครับสำหรับในพีวุฒนะมันเป็นเครื่องยนต์Hibird อ่ามีแบตเตอรี่ไฟฟ้าอ่าอยู่ ครับ ก่อนที่เราจะซ่อมบำรุงอ่า รถยนต์ในระบบHibirdทั่วไปอ่ะ ให้เรา ปลด safety ตัวนี้ออกทุกครั้งนะ เพราะเวลาเราซ่อมหรืออะไรอ่ะ อาจจะเกิดกระแสไฟฟ้าอ่าลัดวงจรได้นะวิธีการถอดก็คือวิธีการถอดครับ หนึ่ง ยก นะแล้วก็ดึงออกมานะ ตัวนี้ สำคัญมากนะครับ สำคัญมาก อย่าให้หายนะถ้าหายก็เกิดเรื่องใหญ่หายไม่ได้นะตอนนี้ให้เก็บไว้ดีๆนะเก็บดีๆนะ เราปลด safety ทุกครั้งนะ ก่อนที่จะซ่อมพวกเครื่องยนต์Hibirdหรือรถไฟฟ้านะ อ่าเวลาเวลาถอด เกี่ยวกับระบบไฟนะของเครื่อง Hibird อะสายไฟสีส้มอย่างเงี้ย คือเป็นสายไฟที่ อันตรายนะครับ เราไม่ควรไป ยุ่ง กับเขานะ ดีกว่าอย่าไปยุ่งดีกว่าเพราะเราซ่อมพวกระบบไฟ body พวกนี้นะ อ่าอันนี้คันนี้นะเป็นคอยจุดระเบิดเสียนะสูบ สูบที่ สองสามสี่นะเนี่ย เราก็จะถอดออก เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์เอาไว้แล้วครับพวกคอยจุดระเบิดเนี้ย เตรียมเอาไว้พร้อมแล้วนะครับ สูบที่หนึ่งนี่ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะ เราก็จะสูบเราจะเปลี่ยนแค่สูบที่สองสามสี่เนี่ยเราก็จะมาดูอาการกันว่ามันจะหายไหมนะครับ ถอดน็อตออก ถอดน็อตออก อ่าหลังจากที่เรา ใส่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบเครื่องยนต์นะ ว่าจะสั่นแบบเดิมมาไหมที่เราเจอนะฮะ กับคอยจุดระเบิดสามตัวนี้ที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ที่เราเปลี่ยนเข้าไปนะเดี๋ยวจะลองลองลองสตาร์ทดูนะครับ ไปที่หน้าเครื่องเลยเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลย เอ๊ยยังยัง ต้องใส่ safety ก่อน เราต้องใส่ safety ก่อน อ่า เกือบลืมนะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องใส่ safety ตัวนี้เข้าไปก่อนนะฮะ ถึงจะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ วิธีใส่ก็ เสียบเข้าไป หันหน้าให้ตรงอ่ามันจะมีล็อกเขาบอกอยู่นะ หันหน้าให้ตรง อ่าหันหน้าให้ตรงนะอย่างงี้ครับ กดเข้าไปปึ๊บ เลื่อนล็อกนะ อันนี้ต้องใส่ให้แน่นนะครับไม่แน่นมันจะโชว์โค้ดที่หน้าปัดเราเลยนะครับอ่ากดล็อก โอเค ต่อไปเราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อ่า อันนี้นะ เครื่องยนต์ ได้เดินนิ่งปกติแล้วนะฮะ ต่างจากตอนแรกที่มานะครับ โอ้โห เครื่องเขย่าเคกดังแต๊กแต๊กแต๊กเหมือนเครื่องจะพังเลยนะ อันนี้สรุปเป็นที่คอยจุดระเบิดเสียนะฮะสามตัวนะ เสียสูตรที่ สองสามสี่นะ เสียสามตัวเลยมานะอันนี้ อ่า เสียงเสียงเครื่องยนต์นิ่งเลยนะครับ กรรมการมาของเขาคือสั่นเคกเขย่านะ เหมือนเครื่องจะพังเลยนะ นิ่งเลยนะฮะ
ใช่ เคยเปลี่ยนไปแล้ว รอบหนึ่งตอนนั้นก็คือตัวแรกอะเสีย
อ่า
อ่าก็เลยทำการเปลี่ยน เปลี่ยนหนึ่งตัว
นะ
นะแล้วก็ อ่าไปสักประมาณคือของเนี่ยมันจะเสียพร้อมกันนะ
ครับ
แล้วก็ไปสักประมาณสามเดือนก็จะเสียหมดเลย
ขอบคุณครับ ควรปิดแอร์ครับ ควรปิดแอร์ นะก่อนนะถึงจะเสถียรกว่านะครับ อ่า ต่อไป ที่ ที่ ตกลง นะ คลิปนี้นะอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนช่างหรือว่า เอ่อพี่ๆน้าๆนะฮะ ถ้าชอบก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางอู่ของเราด้วยนะอันนี้ อันนี้กล่องมันยังจำอยู่ว่าคอยจุดระเบิดที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันมันเสียนะครับ เราก็จะทำการเคลียร์โค้ดซะนะฮะ โดยใช้เครื่องสแกนตัวนี้แหละ ลบโค้ด ออกไปตึ้งเห็นไหมมันก็จะบอกว่า no โค้ดไม่มีแล้วนะครับ กล่องเราก็จะไม่จำแล้วนะว่าคอยจุดระเบิดเราเคยเสียนะ เคลียร์ออกจากกล่องซะอันนี้ก็ เสร็จสิ้นในการซ่อมรถยนต์คันนี้นะฮะสำหรับพีอุส ปี สองพันสิบ นะครับ จบงานแล้วครับ ประกอบเสร็จก็ส่งลูกค้าได้เลยครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ทางอู่ของเรานะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะเบอร์ติดต่อของเราคือ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ ห้า หก หก หนึ่ง นะครับ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยฮะ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะหมู่แม่เจริญนะจะมาถามสอบถามปัญหานะถึงลูกค้านะที่มาซ่อมรถกับเรา อ่าว่าอาการก่อนมาเนี่ยเป็นยังไงนะลองลองถามดูครับ
ก็ก่อนมาก็รถกระตุกนะเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับนะแล้วก็ก็เลยเอามาให้ช่างเขาดู
ครับ ครับ
นะก็สรุปว่าเอ่อ คอยร้อนคอยจุดระเบิดเสีย
พอจุดระเบิดเสียนะครับ
นะ นะครับ
หลังจากที่เราเช็คเนาะ
ใช่
นะ
อืมก็ที่นี่เครื่องมือก็พร้อมดีนะอ่าแต่ปกปกติแล้วเอาไปที่ศูนย์อื่นเนี่ยเขาเอาไปที่อู่ที่อื่นเนี่ยเขาจะบอกว่าทำรถ
ครับ นะ
Hibird ไม่ค่อยได้นะซ่อมแล้วไม่จบนะ
อ๋อ ครับ เนี่ย
ก็แต่ที่นี่เครื่องมือจะมีเครื่องตัวหนึ่งที่เป็นคอมพิวเตอร์
ครับ
นะเสียบเข้าไปปุ๊บก็จะรู้เลยว่าอะไรเสียนะซึ่งอู่อื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับนะก็
นะ ครับ
มีอะไรก็มาเข้าอู่นี้ตลอดครับผม
ครับ ครับยินดีครับผม อ่าอันนี้เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว เราให้ลูกค้าวิ่งทดสอบดูเป็นยังไงครับเป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็โอเคนะครับนะเครื่องนิ่งขึ้นนะครับนะแล้วก็มั่นใจครับนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเครื่องที่เขามีเนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยปุ๊บ
ครับ ครับ
เขาจะฟ้องเลยว่าอะไรเสียบ้างนะครับนะ
ครับครับ
แล้วพอเราได้รู้เนี่ยเราก็ใช้รถอย่างอุ่นใจนะครับ
ครับ
นะแล้วก็
อันนี้อันนี้อันนี้เดินเดินทางมาจากที่ไหนครับ
เดินทางมาจากเอ่อที่เมืองทองครับ
ครับผมก็ก็ไม่ไกลกันมากนะ
ใช่
นะลูกค้าท่านใดนะอยู่ละแวกเมืองทองแจ้งวัฒนะนะยินดีให้บริการครับอู่แง้เจริญการช่างครับ อ่ะคลิปนี้นะ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับลูกค้านะที่ให้เรา ทำการรีวิวทำการ อ่าซ่อมแล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านอื่นๆที่ได้รู้ถึงปัญหาของรถรุ่นรุ่นนี้นะฮะ ครับอันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ